เออทำไมรู้สึกว่าเขาให้คีโมแล้วเขาเหมือนกับไม่แพ้นะครับ มีพลังในการตื่นมารับประทานสารอาหาร หรือแม้กระทั่งบางคนนะครับ มีผู้นักขายเราบอกผมว่าบอสรู้ไหมว่าเนี่ยเขาไปขายกับผู้ป่วยมะเร็งระยะลุกลามนะ สุดท้ายเสียชีวิต แต่ครอบครัวโทรมาขอบคุณ ขอบคุณมากเลยไหมครับ บอกว่าขอบคุณนะ ที่ทำให้คุณพ่อแม่เขาเนี่ยไปแบบไม่ทรมาน สามารถยื้อชีวิตคุณพ่อเขาอีกหกเดือน ขอบคุณที่ซื้อหกเดือนให้กับคุณพ่อเขา พูดแบบนี้นะครับ พูดแบบนี้เลยนะครับ พอผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย เซลล์เขาเนี่ยไอเซลล์ที่มันลุกลามเนี่ยมามันถูกชะลอหรือถูกหยุดเนี่ยทำให้เขาเนี่ยมีพละกำลังมาทานข้าว สามารถทานน้ำได้นะครับ แล้วถ้าได้กำลังใจจากคนรอบข้างเนี่ยทำให้เขามีพลังสู้กับโรคร้ายต่อไป หลายคนก็ค่อยๆมีอาการดีขึ้น หรือบางคนก็เรียกว่าอยู่ได้ใช้ชีวิตแบบไม่ทรมานนะครับ นี่คือสามกลไกมหัศจรรย์ของโปรตีน แล้วเรามีที่มาที่ไปคือผลงานวิจัยชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ท่านครับถ่ายภาพนี้ได้นะครับ ภาพนี้